สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มีปลั๊กไฟ NPE มาขายนะครับนะสำหรับใครสนใจนะครับตัวนี้น่าจะเป็น 2U นะตัวใหญ่ นะครับ มีตำหนิตรงที่โวลต์มันเสียนะครับวัดโวลต์มันเสียนะครับ มันจะขึ้นบ้างหางตัวท้ายมันจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างบางทีก็ขึ้นนะครับแล้วแต่มันจะชัดอยู่นะครับถ้าไฟมันชัดอยู่ซื้อมาเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับนะ อันละ100กว่าบาทนี่แหละมั้ง100 200นะครับ ก็จะขายงานช่างไปเลยนะครับนอกนั้นใช้ได้หมดนะฮะใช้ได้หมดสภาพสวยนะครับตัวใหญ่นะหนักเหล็กหนานะไม่เหมือนของจีนนะครับเหล็กหนานะครับ Made in Thailand นะครับตัวนี้ของใหม่อยู่ที่นะครับของใหม่อยู่ที่3,000 บาทนะครับของใหม่อยู่ที่ 3,000 บาทแต่นะครับเราขายเป็นงานช่างไปเลยนะครับนะ1,400 บาทรวมส่งอ่ะ1,400 บาทรวมส่งนะครับนะของใหม่อยู่ที่นะครับ 3,000 เลยนะตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับทำไมถึงเป็นปลั๊กแบบนี้ครับปลั๊กแบบนี้เวลาเราหาเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนง่ายมันจะหาง่ายเปลี่ยนง่ายนะครับผมนะ เปลี่ยนง่ายนะครับผมนะหรือถ้าใครอยากให้ซ่อมวัดโวลต์ให้ก็สามารถเพิ่มตังค์ได้นะครับก็คิดค่าอะไรตามจริงนะครับไม่กี่บาทหรอกนี่วัดโวลต์แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นถ้าใครเอาแบบ standard เลยนี่วัดโวลต์ขึ้นไหนไม่ขึ้นบางทีก็ขึ้นมานะครับนะสภาพคือสวยนะแต่ผมไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเฉยๆเพราะเอาลงมาจากรถก็จะปล่อยไปเลย 1,400 บาทรวมส่งแบบโอนเงินไม่มีปลายทางครับของมันหนักนะนี่ นะครับสายเป็นสายเบอร์ใหญ่นะครับ3เมตรนะครับสาย3เมตรเบอร์4เลยนะครับผมเป็นสาย3x4นะครับสายเบอร์4นะครับนะอุปกรณ์อะไรแน่นอนครับ NPE ไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์นะครับปลั๊กไฟนะครับนะดีแน่นอนนะครับปลั๊กไฟดีแน่นอนนะครับเวลาเบรกเกอร์ขึ้น LED ก็จะติด นะครับ LED ก็จะติดนะครับ แต่วัดโวลต์มันจะเสียนะครับผมว่าไปใช้ถ้าใช้งานก็ใช้แบบนี้ได้เลยเพราะเราดูแค่หางตัวหน้าสองตัวหน้าก็ได้หรือใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับผมนะ1,400 บาทนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวใหญ่ของ NPE แล้วนะครับของใหม่อยู่ที่ 3,000 บาทเราปล่อยเป็นงานช่างอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับรวมส่งแบบโอนเงินลูกค้าเอาไปเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ยากครับถอดออกมาแล้วก็แกะฝาออกมาแล้วก็ถอดแล้วก็ใส่สายตามเดิมนะครับ AC ไม่มีไฟ AC ไม่มีขั้วครับต่อเข้าไปได้เลยแล้วก็ วัดได้เลยนะครับหรือท่านไหนที่จะซื้อวัดโวลต์แบบวัดแอมป์ได้ด้วยมาใส่ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นช่างหรือมีความรู้ด้านไฟฟ้าก็ซื้อมาใส่ได้นะครับคุ้มแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยๆหายากครับตัวนี้นะครับเพราะมือแรกมันแพงนะครับผมนะอะไหล่ของ NPE เขาเกรดดีอยู่แล้วนะครับกล่องหนาปลั๊กไฟดีอย่างที่ผมว่านะครับใช้ไปนานๆใช้ไฟหนักๆไฟไม่อาร์คขั้วไม่หลวมแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสนใจนะครับ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามเบอร์โทรข้างล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะน่าจะมีเบอร์โทรอยู่นะครับด้านล่างคลิปนะครับผม 1,400 บาทนะครับผม